ไม่ทราบว่ามาจากไหนกันครับพี่ แล้วกำลังมุ่งหน้าไปไหนกัน
มาจากชลบุรีครับ มุ่งหน้าไปอุบล
อันนี้คือเราทำงานอยู่ที่ชลบุรีครับ
ครับผม
คาดว่าจะถึงบ้านเราประมาณกี่ชั่วโมงครับ
ประมาณเจ็ดแปดโมงเช้า
แปดโมงเช้า ไม่ทราบว่ามาจากไหนกันครับนี่
มาจากสมุทรปราการครับผม
แล้วเรากำลังมุ่งหน้าไปไหนครับ
ไปจังหวัดสุรินทร์ครับผม
คาดว่าเราจะถึงที่บ้านนี่ประมาณกี่ชั่วโมงครับ
น่าจะก่อนเช้าพี่
ก่อนเช้า
ตอนก่อนเช้า
นี่ตั้งแต่เราเดินทางมารถติดตรงช่วงไหนบ้างครับ
ไปฉะเชิงเทราครับ ไอช่วงช่วงไหนอำเภอต้องแก้วครับ
ทำถนน
ใช่ลงช่วงทำถนนพี่
ติดหนักเลยครับตรงนั้น
นิดหน่อยไม่ได้หนักพี่
อันนี้เรามาจากไหนครับนี่
ระยองครับ
ตั้งแต่เส้นระยองเนี่ยรถติดไหมพี่
ก็ติดตามไฟแดงครับ
แล้วเราจะไปจังหวัดไหนครับ
ยโสครับ
คาดว่ากี่ชั่วโมงเราจะถึงบ้าน
น่าจะประมาณสิบชั่วโมงได้ สิบกว่า
พรุ่งนี้เลยนะ
<laughs> เอาไว้ประมาณเที่ยงอ่ะ
อืม